คณะอำเภอเมืองน่านในขณะที่ประธานกุศวิไฟบูชาพระรัตนตรัยเชิญทุกท่านพนมมือครับ ปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
กัมมังปังสกุระจีระวาทามังมโนกัมมังสันจิจะนะสันจิจะ อธิตะโทสังอนาคตะโทสังปัจจุปันนะโทสังสพังโทสังขมาทุโน
พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ กัมมานิอนวัชชานิ เอตัมมังคะละมุตตมันติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จักได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงสัตถุธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาเพิ่มลึกหนอ่อนรับลึก ห้องจะได้กับประเดินต้องทีประตูห้องกูห้องตัวนี้ทั้งสามเกือบสามจะได้ก็ตามเถอะใจสติปัญญาหนักๆเข้ามากำกับเข้ามาดูแล ถามว่าโอ้ได้กะเอ็เนาะ ของจริงอีแน่นอนนะประสบการณ์มันสร้างทำใจอย่างเดียวอันนะ ตึกไหนตึกหัน และเซฟมารถดับเพลิงกับมาสี่ห้ากันนะมันก็จออยู่หน้าวัดหน้าด้านหลังไปตั้งอนามัยมาตั้งที่หน้าวิหารเนี่ยนะฉีดป้องกันไว้กับเตอร์เองนะเหมือนมันไม่ไปแล้วจะได้จะให้มันกับบาดับนี่เนาะมันนั่งเสียใจมันกับบาดับ แต่ทำใจยอมรับในความต่อไป นั่นคือเรื่องสำคัญ แต่มานั่งให้นั่งกึดนั่งเศร้านั่งโศก เป็นทางแล้วก็ตอนนี้นะคือการทำใจอยู่อย่างมีสติได้กับหลังหน่อยยอมรับ ขออย่าไปตีถ้วยตีพายอย่าไปนั่นไปนี่บ่ต้องไปเขาเรียกว่าปล่อยคิดปล่อยใจนะ ไอ้อย่างทำได้กับทำอันอย่างทำอะไรกับปล่อยน่าจะเป็นเรื่องสำคัญอู้เหมือนจะหวานไปเถอะ แต่หน้าเรื่องเหล่านี้ น้ำอ้อยหน่อยมดดำมดแดงมันก็ตายอย่างน้ำอ้อยน้ำตาล ฉะนั้นกำอู้กำจาด้วยความมีเมตตากว่าซ้ำกว่าย่ำกว่าเตือนกว่าเล็กกว่าน้อยกว่านี่มันหู้มานานว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าจะใจมาได้จะจ่ายให้โอ้ยบ่ใจเซเป่ามา คือเขาสาธุการ รอบนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายได้ย้อนมาคุ้มครองญาติโยมจงมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบัน มีปัญญาในการดำเนินแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งประการใดก็ตามขอสมโนไม่ใฝ่อ้างตามเจตนาจงทุกประการ อาตมาภาพได้บรรยายชี้แจงแสดงลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเต่าอี เอวังก็มีโดยประการฉนี้
สาธุ กำนันตำบลนาเหลืองอำเภอ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมากุศลธรรมาปมิสัมมาเย เทวิเกโปสังการกันโนวิญญาณกันโนตัทธกัตตโมรูปกันโนยังกินจิรูปังอติตานักตัง อาจตังวะปะหิตาวะโอลาลิสังกายเตนะ สังกายเตนะสังกายตังสังกายเตนะสังกายตังอสังกายเตนะอานังภุกลปัญญติสัมมายาวิมุตตน อนิยโตปฏิปันนโกปะเลติโตอัลลหังตยปฏิปันโนภุกาโลปะลปฏิสัจจิกตปะลัมมะเตนะติอามันตโย ตโตโสภุกาโลปะลปะปฏิสัจจิกตปะลัมมะเตนะติมิจาเยเกจิกุศลธัมปัจจโยอเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอติปัจจโยนาติปัจจโยวิกตัง อวิกตปัจจโย
สาธุ ครับขอเรียนเชิญคุณชิดคำป่า ผู้ช่วยพยาบาลบ้านหมู่ที่หนึ่ง นะครับแก่ผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่าน ได้เป็นตัวแทนประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล ในรอบที่หนึ่งนะครับนำเรียนนะครับใจครับ ครับแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่านได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วทางคณะครับได้เป็นตัวแทนประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลในรอบที่สี่ ครับแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่านได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลในรอบที่สี่รอบที่หก ทางคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับ ครับแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่านได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลในรอบ ครับแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่านได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางคณะเจ้าภาพ ครับแขกผู้มีเกียรติจำนวนทั้งสี่ท่านได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับท่านที่สองขอเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกชัยเดชโรงคำรองนายกเทศมนตรีตำบลกองควาย ครับก็ขอกราบ นิมนต์คณะสงฆ์ได้โปรดเมตตาพิจารณาภาพบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุป
ออกมาเลยครับ มาเลย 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 มาเลย
ไปเน่ที่พิธีกรได้อ่าน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสเมจตุสเพปุเรนตุสังกปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังอาตสิเมอากาสิเมยะติเมจาสเนัสตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีติตมนุสานังนาหิรุนังวาสุโกวายาวายา ตันติยตโยอายัญจะโกนาเกนาทินาสังกัมมิสุปฏิติตาติการตังอิตายัสสะเสตุเปตานะปุจจานังตุมเห สุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรักันตุสัมมาเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต
สาธุ